สวัสดีครับผม มาพบกับผมเช่นเคยช่างวิทย์ครับผมวันนี้ก็จะมาอยู่กับ ชุดโซลาร์เซลล์นะครับผม submerse เหมือนเดิม นะครับผมแผงเป็น4แผงติดแท้งนะครับผม มาดูที่ตัวโครงสร้างก่อนนะครับ นี่นะครับผมโครงสร้างก็ปล่อยเป็นน้ำประปา นะครับผม ไม่ใช่ ไม่มีปั๊มนะครับ ตัวแผงจะเป็น แผงของ BQ Solar นะครับผมตัวนี้ มองเห็นไหมเนาะ นี่นะครับผม390 วัตต์เป็น mono half cell 3แผง ส่วน submerse จะเป็นของ HANDURO นะครับผม ตัว2นิ้ว เอาเลทออก2นิ้วนะครับผมนี่ครับผมเป็นกล่องรุ่นใหม่ ก็ภายในตู้ นี่ครับจะมีปกติทั่วไปแล้วก็จะมีแยกมาอีกหนึ่งชุดก็คือตัวนี้จะไว้ใช้พวกปั๊มน้ำนะครับผมสูบน้ำ ปั๊มตัวใหญ่นะครับผมแยกไปใช้ ก็จะมีระบบลูกลอยตัดน้ำด้านบน กรณีน้ำเต็มถังนะครับผม โดยรอบนะครับผมปล่อยลงสระ ตอนนี้กำลังเติมน้ำในแท้งให้เต็มอยู่ ก็ท่อขึ้นไปก็เป็น2นิ้ว นะครับผมยาวขึ้นไป ลงมาแล้วก็ท่อปล่อยลงมาก็จะเป็นท่อ2นิ้วนะครับผม เพื่อเอาแรงดันนะครับ ตัวนี้หย่อนลงไป ที่9ท่อนนะครับผม2นิ้วตลอดเส้น9ท่อน นะครับผม เดินท่อเก็บสายแล้วก็มีสายดิน เดี๋ยวรอน้ำเต็มแท้ง เดี๋ยวจะเปิดลงให้ดูว่า สีแผง2นิ้วตลอดเส้นมันไหลดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูใต้แผงกัน นี่นะครับผม โอเคน้ำน่าจะเต็มแท้งละเงียบๆแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะมาเปิดลงสระ จะพาไปดูปลายน้ำนะ นี่นะครับน้ำที่ได้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบบ่ายโมงนะครับผมแดดกำลังโอเคอยู่ น้ำก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนว่าเป็นระบบตัดแบบไหนนะครับผมก็คือน้ำเต็ม ก็จะตัดอัตโนมัติกรณีเปิดลงถังก็ถ้าจะเปิดลงสระ ก็จะมีสวิตช์กด ตัดถังด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อปล่อยลงสระ ครับ ออกเต็มท่อเลยนะครับผม2 นิ้วตลอดเส้น ก็แยกเดี๋ยวเราจะมาดู ความแรงของน้ำ นะครับ ดูตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวจะพาไปดูนู่นปลายสายด้วยนะ นี่คือความแรงนะครับผมดูเอาโอ้โห เดี๋ยวเช็ดกล้องแป๊บ นี่นะครับผม ก็ถือว่าแรงมากนะครับผม ลืมบอกก็ตัวนี้แท้ง ขึ้นไปสูง3 เมตรนะครับผม3 เมตรขึ้นไปถังน้ำเป็น ถัง1,000 ลิตรเอาเลทออก1 นิ้วแต่มันมีรูระบายอีก1 นิ้วอีก1รูก็เลย ต่อร่วมไปเลยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวมาดูปลายสาย อันนี้ก็คือมา2 นิ้วนะครับผมแล้วก็มาลดเป็น1 นิ้ว นะครับยาวออกมา พอยิ่งต่อไกลก็อยากได้ท่อเมนที่มันใหญ่หน่อย ปลายสายมันจะได้แรงขึ้นนะครับ เรามาดูปลายทาง ตอนนี้น้ำยังไม่เต็มแทงเต็มที่นะครับผม นี่นะครับผม ก็ถือว่าแรงนะครับ แทบจะไม่ต้องติดปั๊มเพิ่มนะครับปั๊มแรงดัน หากสนใจก็ลอง ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมทางช่องทาง Facebook นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ข้างใต้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะขอจบท้ายด้วย คลิปด้านบนนะครับผมเดี๋ยวประกบให้ดูนะครับ ข้างบนนะครับผม แผง3แผง เป็นแผงน้ำแล้วก็มีเซ็นเซอร์ แล้วก็มีลูกลอยนะครับผมเต็มสระ แล้วก็ไปดูน้ำ นี่จะเป็นท่อ2 นิ้วนะครับผม ไหลลงแทงน้ำ ฝาแทงนะครับผม ตอนนี้ก็เช็คระดับแล้วก็ปิดไว้เรียบร้อยก็ปิดปากบ่อไว้ เดี๋ยวทำการเก็บสาย ส่วนทางน้ำออก อันนี้ก็จะเป็นท่อยูเนียน1 นิ้ว ฝั่งหนึ่งจะเป็น น้ำล้างนะครับผมฝั่งหนึ่งจะเป็นน้ำใช้แต่เราต้องการให้น้ำไหลเยอะขึ้น ก็เลยใช้เป็น2ท่อเลย นี่นะครับผมก็กรณีจะถอดล้างก็ปลดยูเนียนนะครับผมปลดตัวยูเนียน แล้วก็ดึงออก ทั้งชุด ก็สามารถล้างถังได้ปกติโดยที่เราไม่ต้องตัดนะครับผมแล้วก็ ใส่แล้วก็ขันเข้าคืนได้ ลงไปข้างล่างลงมาก็นี่นะครับผมน้ำเต็มท่อนะครับ แดดดีนะครับผม ก็ขอจบคลิปการรีวิวนะครับผมระบบน้ำ submerse HANDURO นะครับผม750 วัตต์ outlet 2 นิ้วเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม